สวัสดีนะครับผมนะครับที่นี่ร้านทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับรับผลิตและออกแบบซุ้มร้านค้าซุ้มขายของนะครับมีแบบให้ท่านเลือกมากกว่า100รายการนะครับผม วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับเหมือนเดิมครับเจอกับแอดมินตั้มนะครับผมนะ เป็นตัวซุ้มร้านค้านะครับขนาด3เมตรคูณ2เมตรนะครับสูง2เมตร70โดยประมาณนะครับผมนะฮะ ฝ้าด้านในสูง2เมตร20นะครับกระจกรอบด้านเลยนะครับมีตั้งกระจก เลื่อนซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นบานตายก็มีสลับกันไปครับมีหลากหลายนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาชม area รอบๆนะครับสำหรับร้านนี้ตัวนี้เป็นของลูกค้าน้องเบนนะครับผมแฟรนไชส์ฮิโกชานะครับส่งที่ตลาดนะครับตอนนี้ตลาดก็กำลังดำเนินการนะครับ กำลังสร้างอยู่ครับเป็น walking นะครับ market นะครับอยู่ที่รามอินทรานะครับกมที่19นะครับผมนะกรุงเทพมหานครนะครับผมนะฮะ เป็นสีขาวนะครับตัดขอบด้วยสีดำนะครับผมนะฮะเป็นชากิโกะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ จะให้ทีมงานเก็บ สีนะครับตัวนี้ลูกค้า จะไม่นำซีลออกนะครับที่เห็นล่างๆนี่คือจะเป็นซีลทางร้านที่ร้านจะซีลมาให้นะครับผม จะมีกระจกด้านหน้านะครับ ดูรอบๆก่อนนะครับผม มีด้านกระจกด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนด้วยตัวนี้จะเป็นบานตายนะครับตัวนี้ก็บานตายลูกเต๋าบานตายแต่ตัวนี้สไลด์ซ้ายขวาได้นะครับ โอเคมาดูด้านในกันดีกว่านะครับ สำหรับด้านในนะครับแอเรียก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ โอเคสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นะครับด้านบนนะครับอย่างที่แอดมินบอกทุกครั้งนะครับตัว ลูกค้าจะสั่งตัวโฟเมก้าให้นะครับคือที่จะใช้ตามห้างอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเช็ดล้างทำความสะอาดจะง่ายนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีประตูบานซิงค์นะครับ1ชุดนะครับ แล้วก็มีบาร์เฉพาะจุดด้วยนะครับใส่ค้ำอย่างดีเรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็พัดลมโคจรนะครับ1ชุดนะครับจะมีดูด้านในเลยครับ มันก็ยังไม่ปัดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับก็จะมีชุด อันนี้ด้วยนะครับผมเป็น ระบบเปิดของทางพัดลมโคจรนะเราต่อไว้เก็บสายไฟเรียบร้อยนะครับไว้บนฝ้าหมดเรียบร้อยครับด้านในก็จะตีฝ้าด้วยนะครับ มีดาวไลท์4จุดนะครับผมกุนอกกุในให้พร้อมใช้งานเลยนะครับมาถึงลงปุ๊บขายได้เลยนะครับคอนเซ็ปต์ของทางร้านลงเสร็จปุ๊บสามารถขายได้เลยนำของเข้ามาขายได้ทันทีนะครับไม่มีการติดตั้งอะไรทั้งสิ้นนอกจากเวลาจะต่อก๊อกต่อน้ำนะครับก็ ให้ทางลูกค้านะครับเตรียมชุดช่างไว้นะครับผมนะฮะ โอเคตัวบานซิงก์ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ โอเค นี่นะครับตัวดูดอย่างดีนะครับโอเมก้านะครับระบบปลั๊กไฟก็ครบครันนะครับตัวนี้ไม่ได้ต่อไฟนะครับผม เดี๋ยวต้องลากก็รอบๆประมาณนี้ไฟชุดปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะนะครับมีระบบเบรกเกอร์ให้ด้วย1จุดนะครับตัว32แอมป์นะครับผม โอเคมีเจ้าของสีแดงนะครับ พัดลมโคจรนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยโตกระจก ส่วนมากตัวนี้อนาคตคิดว่าจะติดแอร์นะครับเราก็ทำ area ไว้สำหรับติด แอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วประตูก็เป็นประตูบานสวิงด้วยนะครับผมนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค สวยงามครับผมอันนี้ ตลาดก็กำลังสร้างใกล้เสร็จนะครับ โอเคก็ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อซุ้มร้านค้าหรือว่าซุ้มขายของนะติดต่อที่ Facebook นะครับทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับ088นะครับ5352520แล้วก็เบอร์โทรนึงนะครับ092นะครับ5379552นะติดต่อแอดมินตั้มแล้วก็แอดมินสุนะครับยินดีบริการตลอด24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในด้าน YouTube ด้วยนะครับผมเราลงวิดีโอเกี่ยวกับการทำซุ้มร้านค้ามากมายนะครับมันใช้ต่างๆนะครับ หรือว่าข้อเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ลูกค้าต้องรู้นะครับก่อนที่จะสั่งซื้อซุ้มร้านค้าต่างๆนะครับผมอ่ะโอเค EP นี้ก็จบไปอย่างด้วยดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าใหม่นะครับผมจะมีสิ่ง แปลกๆใหม่ๆมาแนะนำนะครับแล้วก็ ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวต้องดูลูกน้องต่อนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ